ตำนานมนุษย์หมาป่าแห่งเมือง Poligny ประเทศฝรั่งเศส หมาป่าเป็นแนวคิดที่แพร่หลายในคติชนวิทยาของยุโรป ซึ่งมีอยู่หลายรูปแบบ ซึ่งสัมพันธ์กันโดยการพัฒนาร่วมกันของการตีความของชาวคริสเตียน เกี่ยวกับคติชนของยุโรปที่พัฒนาขึ้นในช่วงยุคกลาง ตั้งแต่สมัยตอนต้น ความเชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่าก็แพร่กระจายไปยังโลกใหม่ด้วย ในอิตาลี ฝรั่งเศส และเยอรมัน ได้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงสามารถกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้หากเขาหรือเธอนอนข้างนอกในคืนฤดูร้อนในวันพุธหรือวันศุกร์ที่แน่นอน โดยมีพระจันทร์เต็มดวงส่องลงมาบนใบหน้าของตนโดยตรง มนุษย์หมาป่านั้นเคยถูกกล่าวถึงอย่างมีตัวตนในประวัติศาสตร์หลายประเทศทั่วโลก เช่น ในคศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ เมือง Poligny ประเทศฝรั่งเศส ชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่เพียงลำพัง เขาได้ถูกจู่โจมโดยมนุษย์หมาป่า เขาจึงต้องต่อสู้จนสร้างรอยแผลให้กับเจ้ามนุษย์หมาป่าตัวนั้นไว้เช่นกัน จากนั้นเขาก็เดินต่อไป หลังจากที่เขาเดินอยู่ที่ถนนนั้น เขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังทำแผลและคล้ายกับที่เขาได้สร้างไว้ตอนต่อสู้กับมนุษย์หมาป่าตัวนั้น ภายหลังต่อมาได้ทราบว่าเขาคือไมเคิลเวอร์เดนผู้ที่สารภาพว่าเขาได้ทำสัญญากับปีศาจให้กลับมาเป็นมนุษย์หมาป่า และเขายังบอกอีกว่าฟิลิปเบิร์นมอนโดและฟีเอโบกอดเป็นอีกสองคนที่เป็นมนุษย์หมาป่าเช่นเดียวกันกับเขา และร่วมกันก่อคดีฆาตกรรมในละแวกนั้น นั่นเป็นตำนานเรื่องเล่ามนุษย์หมาป่าของฝรั่งเศสที่มีเรื่องเล่ามาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน จากเรื่องเล่านี้ทำให้ได้ข้อคิดเตือนใจว่าการรู้จักวิธีเอาตัวรอดจากสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นนั้นก็สำคัญ เพราะความมืดมีสิ่งที่เป็นภัยซ่อนเร้นอยู่มากมาย